อัดแล้วนะอัดแล้วนะ
นี่ดูหน่อยดูหน่อยว่าร้านเป็นยังไงบ้างถอดรองเท้าก่อน นี่ดูโซนรองเท้าดูโซนผ้าปู นี่ไม่มีของวางเอาวางเนียนๆไว้ก่อน เสื้อฝั่งขวา มาเป็นฝั่งซ้าย มีราวนั่งอยู่ตรงเคาน์เตอร์ <laughs> เลยเห็นหน้าราวอยู่ตรงแคชเชียร์ครับ
หายไปไหนคะ
<laughs> นี่ที่นอนพระสินอยู่ตรงนี้ นี่ครับกำลังจะไปหาจุดน้ำรั่วครับนี่ของเล่นพระสินครับ เล่นได้2 ทีเลิกครับ <laughs> ฉันไม่ได้เห็นเดินมาเนี่ย
เดี๋ยว
นี่ครับมันรั่วตรงนี้ครับ มันรั่วตรงไฟดวงนี้เลยครับ มันยังหาสาเหตุไม่ได้ครับ เพราะไม่เห็นร่องรอยครับ เห็นไหมอ่ะ หล่นตรงเบาะครับไอ้พิมพ์ไม่ยกครับเปียกทั้งเบาะครับ <laughs> นี่เดินไปอีกหน่อยครับนี่เพื่อนบ้านครับ บ้านยายน้อง ฉัดปะหนา
เออ
ฉัดสว่างเลยนะ
อ่ะ